ในเพจอาจารย์คริสและรวมถึงในเดือนนี้นะครับ เราก็จะมีคลาสสุดพิเศษนะครับ Chris English Online Course of the Month เดือนนี้นะครับ เราจะโฟกัสกันเรื่องราวของ pronunciation การออกเสียงเพื่อที่เราจะได้มี accent ก็คือสำเนียงที่ดีขึ้นนั่นเองครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาให้เราดูกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีนะครับ ว่าการที่เราจะออกเสียงกันให้ดี ให้มีความถูกต้องและความชัดเจนไปพูดกับชาวโลกกันได้นะครับ ไม่ควรที่จะมีการอ่านตัวสะกดหรืออ่านนะครับภาษาอังกฤษโดยที่ไม่ได้มีการเช็คเสียง เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราได้ยินก็เป็นได้นั่นเองครับ ถ้าไม่เชื่อเรามาลองดูคำที่มีตัวสะกด O U G H กันดีกว่านะครับ ว่าคำที่มีการสะกด O U G H นะครับที่จริงแล้วเป็นสิ่งที่เขาพูดกันทั่วโลกเลยนะครับในโลกของการพูดภาษาอังกฤษว่าภาษาอังกฤษช่างเป็นภาษาที่โหดร้ายเหลือเกิน เวลาจะให้ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่หรือภาษาแรก จะออกเสียงกันอย่างไร ถ้าสะกดกันแบบเดียวกัน แต่มีเสียงตั้ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ยหลายเสียงเหลือเกินครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thai. He creates English design, entertains, teaches with fire.
อย่างเช่นคำแรกเลยนะครับก็คือ T H O U G H though คำว่า though ก็เป็นคำสั้นๆของคำว่า even though หรือแม้กระทั่ง although ที่แปลว่าถึงแม้ว่านั่นเองนะครับคำว่า though ก็จะมีอีกหนึ่งคำนะครับที่เป็นเสียงเดียวกันแต่เปลี่ยนตัว th ข้างหน้าเป็นตัว d นะครับก็คือ dough ก็คือแป้งที่เราทำขนมก็คือตัวกำเนิดของ donut นั่นเองครับ เห็นไหมฮะดังนั้น O U G H เราก็ต้องออกเสียงสระโอวอแหวนก็ o นั่นเองครับ though even though though นั่นเองครับ แต่พอคำนี้มาถึงครับ T H R O U G H ที่แปลว่าทะลุไปนะครับคำนี้ก็ดันออกเสียงว่า through นั่นเองครับสระอูซะอย่างนั้นครับ through โอ้ตาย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 เริ่มเห็นแล้วยังครับว่าภาษาอังกฤษนั้นง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะเหมือนที่หลายคนชอบไปแซวป๋าแอนดรูบิ๊กนะครับเพื่อนผมหรือรุ่นพี่ผมนะฮะในวงการสอนภาษาอังกฤษนั่นเองครับ through ก็คือทะลุผ่านนั่นเองครับ เสียงที่ สาม ของ O U G H ก็จะเป็น T H O U G H T นั่นเองครับ thought นั่นเองครับ I thought ก็คือผมคิดว่าหรือผมนึกว่าเป็นอดีตนะครับของ think นั่นเองนั่นนะครับ หรือแม้กระทั่ง thought ก็จะแปลว่าเป็นความคิดที่อยู่ในจิตใจของเราได้เหมือนกันครับ มันก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ อย่างเช่น เปลี่ยนตัว th เป็นตัว b ก็คือ I bought นั่นเองนะครับนะถ้าเป็นคนอังกฤษนะฮะก็จะเป็น I bought I bought a new car นั่นเองครับแต่ถ้าอเมริกาก็จะเป็น I bought a new car อังกฤษอาจจะเป็นสระโอหน่อย อเมริกาจะเป็นสระอหน่อยนะครับนะฮะอย่างเช่น I thought ก็ I thought นั่นเองนะครับสระโอนิดนึงสระอนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เห็นได้นะครับว่ามันก็คนละเสียงกับตัวแรก ๆ แล้วนะครับ ตัวต่อไปนั่นนะครับก็คือ T O U G H โอ้ยคำนี้นะครับ ออกเสียงว่าไง tough นั่นเองครับ tough แต่คำว่า tough นั่นนะครับ ก็จะใช้กับเนื้อที่เหนียวก็ได้ นะอย่างเช่นเนื้อวัวบ้านเราเนี่ยนะครับ บางร้านนะครับ บางวันก็นุ่มๆนะฮะเปื่อยสุดๆก็คือ tender ส่วนวันต่อมานะครับไปกินร้านเดียวกันปุ๊บไม่รู้เอาเนื้อล็อตไหนมานะครับเหนียวนะครับเคี้ยวกันไม่ไหวเลยทีเดียว จนบางทีฝรั่งก็ถามว่าวัวบ้าน you ไปกินยางพารามาในสวนยางเหรอโอ้ถ้ามันเหนียวอย่างนี้เคี้ยวไม่ลงเลยทีเดียวนะครับ The beef is tough นั่นเองครับคำว่า tough ก็จะเป็นคนที่อึดหรือเป็นนักสู้นั่นเองครับ He's a very tough person และ tough minded ก็จะแปลว่าเป็นคนที่จิตแข็งมากๆนั่นเองนะครับ
Okay.
หรือคำว่า tough ก็จะแปลว่าโหดร้ายได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้อย่าลืมนะครับ ผมทำเพจที่ชื่อว่า Mission to the Pros ใน Facebook และใน YouTube ด้วย ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ถ้าพอจะสนใจเรื่องกอล์ฟกันบ้าง This golf course is really tough นั่นเองครับ tough ก็แปลว่ามันโหดร้ายมันยากมากนะฮะ แล้วคำว่า tough นะฮะก็จะมีอีกหนึ่งตัวก็คือ rough R O U G H rough ก็จะแปลว่าอย่างเช่นทะเลมันโหดร้ายนะครับ หรือเขาเล่นแบบดุดันมากๆแล้วนะครับ หรือ he's a very rough kid ก็คือเป็นเด็กที่แบบนะ แบบค่อนข้างจะดิบๆโหดๆนะฮะแรงๆหน่อยนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็คือ T R O U G H คำนี้นะครับออกเสียงว่า trough นะคำว่า trough เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นประดานพวกรางน้ำหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยนะครับ แต่คำว่า trough เนี่ยนะครับมักจะเห็นในวงการเศรษฐกิจธุรกิจต่างๆนั่นนะครับ เพราะมันเป็นคำตรงข้ามของคำว่า peak ที่แปลว่าจุดสุดยอด น่าจะเป็นจุดสูงสุดดีกว่านะครับ เวลาเราจะเห็นพวกกราฟนะครับของหุ้นนั้นมันขึ้นถึงจุดสูงสุดก็คือ peak แต่เวลาเราลงดิ่งลงไปที่จุดที่ต่ำสุดก็คือ trough สระอหรือสระอนั่นเองครับ trough นั่นเองนะฮะแล้วคำว่า trough เนี่ยนะครับก็มีอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เอาตัว tr ออกแล้วเอาตัว c เข้าไปก็คืออาการ <coughs> นะครับซึ่งชาวไทยก็บางที I have a couch ฝรั่ง you have a couch I have a couch
Nope.
couch ก็จะเป็นโซฟาที่ผมนั่งนะครับ บางคนก็ I have a cock อุ้ยตายนะครับมีไก่ตัวผู้หรือมีองคชาตเอ๊ะตายแล้วเนี่ยนะครับ I have a cough นั่นเองครับ trough กับ cough นั่นเองครับ โอ้โหนะฮะจุดนะฮะที่เรียกต่ำสุดหรืออาการไอหรือ verb to I นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ P L O U G H ก็คือ plow นั่นเองครับ plow อย่างเช่นไถนานะครับนะคำว่า plow ก็สะกดได้อีกหนึ่งวิธีคือ P L O W ก็ได้นะครับ แต่ plow ก็จะแปลว่าไถนา และวันพืชมงคลของประเทศไทยก็คือ National Plowing Day นั่นเองนะครับ Plowing Day ก็คือวันพืชมงคลนั่นเองครับ โอ้โห สุดท้ายนะครับก็คือพวกเมืองในประเทศอังกฤษที่ลงท้ายด้วย O U G H ครับ อย่างเช่นทีมฟุตบอลนี้นะฮะเป็นคู่อริของทีมซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิลที่อยู่ทางเหนือของอังกฤษครับ Middlesbrough นั่นเองไม่ใช่ Middlesbrough นะครับ Middlesbrough บรเหมือนเรอนะครับเบรอเบรอว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ
Nope. What? What the?
อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ Middlesbrough นั้นเห็นหรือยังครับ คุณผู้ชมครับว่าสะกดนะฮะ O U G H แต่มีเสียงนะครับ โอ้โห หลายเวอร์ชันเหลือเกิน แล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับ คุณเองจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าแต่ละคำในภาษาอังกฤษมันออกเสียงกันอย่างไร ดังนั้นขอย้ำเตือนนะครับว่าพูดกันมาหลายรอบนะครับว่า อยากออกเสียงภาษาอังกฤษให้ถูกต้อง เพื่อเรามีสำเนียงแบบไทยๆที่ไปสื่อสารแบบถูกต้องในประเทศต่างๆ หรือในโลกของเราได้นะครับสำเนียงไทยไม่ใช่ปัญหาแต่การออกเสียงผิดนี่สิครับเป็นปัญหา แต่เราก็จะโทษกันไม่ได้หรอกครับ เพราะอย่างที่เราเห็นแล้วครับว่าภาษาอังกฤษมันอาจจะไม่มี logic ไม่มีตรรกะนะครับว่าอะไรวะเนี่ยสะกดแบบนี้แต่เสียงตั้ง ห้า หก เจ็ด แปด เสียงแบบนี้นั่นเองนะครับดังนั้นขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าวิธีที่จะทำให้เราออกเสียงให้ดีที่สุดคือ หนึ่ง เราก็ต้องฟังนะฮะเสียงที่เป็นเสียงที่ถูกต้อง เป็นต้นเสียงที่ถูกต้อง และก็มีการเช็คเสียงที่ถูกต้อง โดยการฟังแล้วพูดตาม แล้วก็ลองเทียบเสียงซิว่าเสียงของเรากับเสียงที่เข้า มันใกล้เคียงกันพอสมควรหรือเปล่า ไม่จำเป็นนะฮะจะต้องไปใช้พวกแอปพลิเคชัน หรือพวกซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่แบบจะต้องฟังเสียงนะฮะฟังเสียงเขาแล้วเราก็อัดเข้าไปในตัวซอฟต์แวร์แล้วซอฟต์แวร์ก็มาบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ มันก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ดีนะครับ แต่บางครั้งซอฟต์แวร์ก็ก็ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เชื่อถือได้หมดทุกเรื่องทุกครั้ง และอีกอย่างคือมันก็ไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ sound incorrect ถ้าเสียงเข้าถูกต้อง แล้วคุณ sound check correct ก็คือทุกครั้งที่คุณฟังเสียงที่ถูกต้อง คุณก็เช็คเสียงของคุณว่าถูกต้องหรือใกล้เคียงที่สุดไหมโดยการพูดตามเช็คเช่นว่าคุณเป็นเจ้าของภาษาของคนคนนั้นแล้ว พอคุณทำแบบนี้บ่อยๆ คุณก็จะเกิดการ sound out correct ก็คือการออกเสียงที่ถูกต้องนั่นเองครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือถ้าวันนี้คุณนั้น sound out incorrect ครับ ก็คือพูดออกไปแล้วมันไม่ถูกนะครับ คุณก็จะต้องนะฮะให้คนที่เขามี correct sound มา correct your sound นั่นเองครับ correct sound คือคนที่เขามีเสียงที่ถูกต้อง เขาจะมาแก้เสียงของคุณให้มันถูกต้องนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับอย่าลืมอันดับที่ สอง คือพูดผิดนะฮะไม่ต้องไปกลัวนะฮะพูดผิดนะฮะแล้วก็ให้คนที่เขาพูดถูกเข้ามาช่วยแนะนำแนะแนว ก็หวังว่าคุณจะเจอแต่คนที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้ดี แล้วมีน้ำใจด้วยนั่นเองครับแต่ถ้าไปเจอคนที่เขาพูดภาษาอังกฤษดี
Okay.
แต่ไม่มีน้ำใจก็ไม่เป็นไรครับ สู้ๆนะฮะมองโลกในแง่ดี look on the bright side ถือว่าอย่างน้อยเขาก็มาแนะแนวภาษาอังกฤษของเรานั่นเองครับ แต่บางครั้งเราไปเจอคนที่ภาษาอังกฤษก็ไม่ดีๆ ไม่ได้ถูกต้อง แถมไม่มีน้ำใจอีกนะครับ มาแก้ไขเรานะฮะนะฮะเราพูดผิดเขาก็มาสอนอีกอย่างก็ผิดเหมือนกันแต่ผิดคนละแบบเนี่ยอันนั้นไต่แล้วนะครับ ก็ระวังกันหน่อยแล้วกัน ก็มักจะบอกว่าให้รับนะฮะจากเสียงคนที่เป็นคนที่ถูกต้อง อาจจะเป็น native speaker หรืออาจจะเป็นคนเอเชียก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องเช็คดีๆครับว่าภาษาอังกฤษของเขาถูกหรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจก็เหมือนเดิมครับ ใช้สมาร์ทโฟนนะครับเออนะครับสมาร์ทโฟนไม่อยู่กับมือ ก็กดเข้าไปนะครับ มีแอปพลิเคชันเยอะแยะ ใช้ Line Dict ใช้ dictionary dot com นะฮะ แล้วก็มีอีกหลายแอปพลิเคชันหลายเว็บไซต์ ที่จะมายืนยันนอนยันกระโดดยันเนี่ยนะครับว่าศัพท์นี้ออกเสียงอย่างนี้ แต่อย่าใช้การสะกดมาเป็นตัวกำหนดว่าแต่ละคำจะออกเสียงอย่างไร เพราะนี่คือเหตุผลว่าทำไมบ้านเราออกเสียงภาษาอังกฤษผิดเป็นร้อยเป็นพันนั่นเองครับ แล้วก็เทคนิคสุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมครับว่า ต้องเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษกันบ้างครับ แล้วถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ ก็คือเราก็มีคอร์สที่สุดแสนที่จะประหยัดมอบให้กับทุกๆ คนที่อยู่ในเพจผมหรือที่ติดตามหรือชอบผมกันบ้างเนี่ยนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เราก็จะเปิดคลาส Chris English Online Course of the Month ทุกเดือนจะมี หนึ่ง คอร์สนะครับ แล้วแต่ละปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับ ที่จะสอนเรื่องของการออกเสียง และปีนี้คือเดือนกรกฎาคมนี้นะฮะกับ Secrets of English Pronunciation Accents and Phonics ไขความลับทั้งหมดของการออกเสียงของเรื่องราวของตัวอักษรต่างๆ ของภาษาอังกฤษ รวมถึงสำเนียงต่างๆ ในโลกนั่นเองครับ เพื่อที่คุณจะได้ออกเสียงได้ถูกต้องมากขึ้น และมีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณที่ชาวโลกนั้นฟังเข้าใจและประทับใจนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาสมัครกันได้นะครับ ในเพจของเราใน Inbox นะครับ หรือที่ ไลน์ หรือตามรายละเอียดดังต่อไปนี้นั่นเองนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเรียนกัน สิบ ครั้ง ผมแถมอีกหนึ่งครั้งแน่นอน เรียนกันประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งตามวันเวลาที่กำหนดตามที่เห็นในแบนเนอร์นั่นเองครับ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ ขอบคุณมากครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thai. He creates English design, entertains, teaches with fire.